สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเพื่อนป้ายยานะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเดือนธันวานะคะ ก็ใกล้ปีใหม่กันแล้ว เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ แต่เป็นหน้าหนาวที่ไม่หนาวเลยค่ะทุกคน วันนี้เราเลยจะไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเลนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นทะเลที่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ
จนถึง4ทุ่มครับ last order ตอน3ทุ่ม45นะครับ ส่วนสระว่ายน้ำส่วนกลางจะเปิดทำการตั้งแต่7โมงจนถึง2ทุ่มครับ ภายในห้องพักริมระเบียงและดาดฟ้าจะไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่นะครับส่วนสูบบุหรี่จะเป็น pool bar กับ ลานจอดรถเท่านั้นนะครับ ห้องคุณลูกค้าที่ด้านบนด้านนี้ครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องพักของเรากันค่ะว่าเป็นยังไง เชิญเลยค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายห้องพักของเรากันนะคะ วันนี้เราจองห้องพักมาเป็นแบบ Deluxe Suite Jacuzzi นะคะ ซึ่งที่พักของที่นี่จะมี 2 ชั้นค่ะ ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ส่วนอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้น 2 จะเป็นเขาเรียกว่าดาดฟ้าเนาะ ซึ่งดาดฟ้าค่ะ ประตูทางเข้าจะอยู่ติดกับประตูเลยนะคะ นี่ ทางขึ้นไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูชั้นหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูดาดฟ้ากัน ห้องของเรานะคะ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ซ้ายมือของเราค่ะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ขวามือค่ะจะเป็นที่นอนขนาด king size นะคะ แล้วก็มีโซฟาค่ะ แต่ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ คืออ่างจากุซซี่ แต่ก่อนที่จะพาไปดูนั้นจะขอแนะนำตรงนี้ก่อนค่ะ ที่นี่นะคะจะมีมินิบาร์ให้ค่ะ มินิบาร์ของที่นี่นะคะ พิเศษก็คือในตู้เย็นทานฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ต่อกันด้วยใครชอบดื่มชากาแฟค่ะ ที่ชั้นนี้นะคะก็จะมีให้ แล้วก็มีที่ต้มน้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ชั้นนี้ อึ๊บ อาย นี่นะคะพร้อมแก้ว ไว้ให้ทุกคนได้ใช้ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของที่นี่กันค่ะ อ่างจากุซซี่ พร้อมนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นอ่างจากุซซี่ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงระเบียงห้องของเรานะคะ ดูสิคะอ่างมีขนาดใหญ่มากๆเลย สามารถลงไปแช่กันได้เกิน 2-3 คนแน่นอนเลยค่ะทุกคน จะมาเป็นคู่หรือจะมาเป็นคณะนะคะ อ่างเนี้ยรองรับสบายเลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าของที่นี่นะคะ ก็คือจะอยู่ในห้องน้ำนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ มีไดร์เป่าผม มีถุงซักผ้า ก็ชุบเผื่อเอาไว้ใส่ของ โอเค ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น ชุดเครื่องอาบน้ำค่ะ พร้อมทั้งกับสลิปเปอร์นะคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะแยกเป็นโซนอ่างล้างหน้าแล้วก็โซนอาบน้ำนะคะ อันนี้เป็นโซนอ่างล้างหน้าค่ะ ทุกคนมี2อ่างไม่ต้องแยกกันใช้เลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูห้องอาบน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดาดฟ้าที่ชั้น2กันค่ะ ไป ไปค่ะ นี่เลย เหมาะสำหรับปาร์ตี้ตอนกลางคืนมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนคะนี่เป็นขนมหลังจากที่เราเช็คอินประมาณ1ชั่วโมงนะคะ พนักงานก็นำขนมมาให้ค่ะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นมากะลองค่ะ น่ารักมากเลย ตอนนี้กลิ่นหอมมาก ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณรอบโรงแรมกันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะเป็นบริเวณปลายของโรงแรมนะคะ ก็คือจะติดกับชายทะเลเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีบาร์ด้วยค่ะ บาร์ที่นี่นะคะจะชื่อซับไลน์ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งกันอยู่ในโซนโรงแรมนะคะ ที่ติดกับชายหาดที่สำคัญนะคะ ด้านหลังของเพื่อนเลยค่ะเป็นเขาตะเกียบนะคะ ทุกคนถ้าใครพักที่นี่นะคะ ก็สามารถชมวิวเขาตะเกียบได้เลย และนี่ค่ะที่ชายหาดค่ะ จะมีบรรยากาศ ครอบครัวนะคะ มีน้องหมาด้วยนะคะ ทุกคนเจ้าของพาน้องมาเล่นด้วย ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังออกไปซื้ออาหารทะเลกันนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารทะเลร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแพยุ้ยกุ้งอ๊อกสาขา9หัวหินนะคะ วันนี้ค่ะเรามาซื้ออาหารทะเล 3 อย่างนะคะ ก็คือจะมีกุ้งเผาค่ะ หอยแครงลวกนะคะ แล้วก็เป็นปลาหมึกกระดอง ซึ่ง 3 อย่างเนี้ยค่ะ เราซื้ออยู่ที่ราคา 354 บาทนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็จะมีกุ้งหลายขนาดหลายไซส์หลายราคาให้เลือกนะคะ รวมถึงอาหารทะเลอย่างอื่นด้วย ที่นี่มีบริการย่างนึ่งลวกฟรีนะคะ เดี๋ยวไว้รออาหารของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแทมมารีนนะคะ มาซื้อของกินเพิ่มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นที่ตลาดด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่ตลาดมีอะไรบ้าง ไปเลย อันนี้หมูย่างเกาหลี อันนี้กุ้งถัง นี่ทะเลเผาจ้า
ว้าว มีกรอบ อันนี้ไส้กรอกเยอรมัน น่ากินมาก ร้านชีส อันนี้กุ้งอบเนยกระเทียมชีส ค่ะ
เนื้อหวานเนื้อไม่เค็มนะครับ
ค่ะ เอา3ตัว100ค่ะ เห็นปลาหมึกทีไรแล้วใจสั่นทุกทีเลย ของชอบ ขอบคุณค่ะ กิน ยาย่าง ข้าวขาหมูหมูกรอบ คอเนื้อเนื้อโคขุนย่าง หม่าล่าเนื้อวัวออสเตรเลียย่างไฟ ยำ อันเนี้ยค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนไม่เอาเสาวรสเป็นมะนาวได้ไหมคะ ที่เป็นแอปเปิลสับปะรด
ได้แอปเปิลสับปะรดมะนาว
จ้ะ ได้แล้วนะคะ แก้ว60 บาท ที่ตลาดนี้นะคะ มีดนตรีสดไว้เล่นทุกวันที่มีตลาดด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้รอดูนะคะ เราจะกลับที่พักไปกินข้าวกัน
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารที่เราซื้อมาจากตลาดกับที่ต่างๆกันเลย มีกุ้งเผานะคะ มีลูกชิ้นย่าง หอยแครงลวกค่ะ แล้วก็ปลาหมึกย่าง แล้วก็ปลาหมึกบดด้วยนะคะ ซื้อมาทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน กินก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ขอตัวไปแช่น้ำก่อนนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้8โมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันค่ะ จุดทานอาหารเช้าของเรานะคะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแวะถ่ายรูปกันที่สระน้ำริมทะเลก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแวะไปกินข้าวกันค่ะ
ค่ะทุกคนและนี่เป็นรายการอาหารที่เราเลือกมาทานนะคะ นี่เลย แต่จริงๆที่นี่เขามีอีกหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งอาหารสไตล์ไทยสไตล์ฝรั่งค่ะ และนี่เลยสงสัยใช่ไหมคะว่าห่อนี้คืออะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าห่อนี้คืออะไร โอเค หนึ่งสองสาม นี่เลยข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวไปลองกินกันนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเช็คเอาท์กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวคาเฟ่กัน เรากำลังจะไปคาเฟ่น้องชิบะค่ะ หรือคาเฟ่ inucafe ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปหา
ไปทุกคนตอนนี้ถึง inucafe แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาน้องกัน
เธอหยิบฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างมือด้วย จ้ะ มีเป็นเซตด้วย แต่เป็นเซตน่าจะยังกินไม่ไหวเพราะว่าอิ่มอยู่ ให้น้องหมานะคะถุงละ35 บาท เวลาให้ก็วางไว้บนมือแล้วก็แบนะคะ เดี๋ยวทุกคนดู สวัสดีค่ะ เก่งมาก คนนี้นั่งก่อน นั่งครับ คอย เก่งมาก ไอคนนี้ด้วยอู้น้ำลายไหลแล้วขอโทษขอโทษขอโทษช้าไปขอโทษ เก่งมากครับนั่งลงก่อน คนนี้นั่งลงได้ไหมคะ อ่ะนั่งลงได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่เป็นไร เก่งมาก มาขึ้นมา ทุกคนคะตอนนี้น้องไม่สนใจเรากับขนมแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเจออะไร
มาของหนูและตามหนูและมา ขอมือครับ ขอมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ เก่งมากเลย เดี๋ยวเหลืออีกนิดหน่อย จะไปให้น้องตัวสีดำนะคะ ไปดูน้องใกล้ๆกัน โอ้โห รับลูกค้าอยู่หน้าร้านเลย หมดแล้วครับ
นะครับ เข้าสู่เพื่อนข้างล่าง
ได้หมดแล้วครับ
นี้ตัวนี้เข้าสู่ตัวนี้มิลีไม่ถูกกันกับตัวนี้
อ๋อตัวนี้ชื่อมิลินเหรอคะ
มิลีใช่
และตัวสีขาวอะคะ
สีขาวข้าวต้ม
ข้าวต้ม
จิเกนค่ะ
อ๋อ
จิเกน
เจน
หมูดำค่ะ
บูด้าเหรอคะ เออน่ารัก โอ้ยเพื่อนนะลูก โอ้ร้อนร้อน หมดแล้วครับ ไปกินน้ำกันดีกว่าค่ะ
ตัวผู้จะมี7 ตัว
อ๋อตัวผู้เจ็บ
แต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้
เรากัน
ไม่ได้เลยเห็นหน้ากันไม่ได้เลยนะลูกค้า ดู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 มองหน้ามองหน้าที่ไหน
ไปแล้วครับหนึ่ง
รีบไป
โหขนหนามาก ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเล่นกับน้องเสร็จแล้วนะคะเราก็มาพักดื่มเครื่องดื่มกัน อันนี้นะคะจะเป็นที่เราสั่งชื่อซุยกะนะคะ จะเป็นน้ำมะนาวโซดาใส่แตงโมค่ะ ถ้าอีกตัวหนึ่งนะคะเขาจะชื่อโมโมะค่ะ จะเปลี่ยนจากแตงโมเป็นลูกพีชค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวนะคะ ทุกคนถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีน้องหมาอยู่ทั้งหมด 14 ตัวนะคะ แต่ที่เรามาวันนี้เราเจออยู่ 5 ตัว เพราะว่าน้องเขาต้องเวียนกันมาค่ะ อยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางตัวเขาชอบทะเลาะกันค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเสร็จจากคาเฟ่แล้วค่ะ เราจะไปมูกันต่อนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันค่ะว่าเราจะไปมูที่ไหนกัน ไปเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศิลปากรที่เพชรบุรีนะคะ ก็เราจะมามูองค์พระพิฆเนศค่ะ จบแล้วนะคะทุกคนกับทริปหัวหิน 2 วัน 1 คืนค่ะทริปนี้นะคะ เราไม่ได้วางแผนมาก่อนเลยค่ะ หาไปเที่ยวไปนะคะ รอบนี้ ในส่วนของค่าอาหารค่ะ รอบนี้เราประหยัดงบกันไปมากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นั่งร้านอาหารเลยค่ะ เน้นไปหาสตรีทฟู้ดของอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ใครดูคลิปของเราแล้วอยากตามมาเที่ยว เดี๋ยวเราจะปักพิกัดใดๆไว้ให้ข้างล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Siam Venezia huahin cha-am นะคะ ที่นี่จะเป็นสถานที่มีไว้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายให้ทำเลยนะคะ ตอนนี้เขามีราคาอยู่ 3 แพ็กเกจนะคะ เป็นแพ็ค A แพ็ค B แพ็ค C แพ็ค C ค่ะ ก็คือจะเป็นถูกที่สุดเลยของคนไทย 50 บาทสำหรับเดินชมอาคารต่างๆนะคะ ส่วนแพ็ค B ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมลดหลั่นกับแพ็ค A ลงมานะคะ วันนี้เราซื้อแพ็ค A มาค่ะ ซึ่งแพ็ค A จะได้อยู่ที่ 6 กิจกรรมเลย ราคาของคนไทยอยู่ที่ 299 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปตามการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ ว่ากิจกรรมของที่นี่มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนล่องเรือตอนนี้แหละ